นะขอเจริญพรนะท่านสาธุชนทุกท่านนะวันนี้ก็ มากันหลายท่าน นะแต่ว่าพระ ชายเดียววันนี้มารูปเดียว ก็คงจะ พรุ่งนี้ด้วยละมั้งนะก็ ต้องขออนุโมทนาต่อท่านสาธุชนทุกท่านนะ พระก็ไปทำหน้าที่ ศึกษาเราเรียนนะภาคเพียรภาวนา ภาคเพียรปฏิบัติสันทัดการสอน สวดมนต์ภาวนาศึกษาเราเรียนภาคเพียรปฏิบัติสันทัดการสอนนี่เป็นหน้าที่ของพระ นะเพราะท่านก็ต้องไป ปฏิบัติ สิบวันเรียกว่าปฏิบัติ เรียกว่าปฏิบัติธรรมพิเศษนะเพราะปกติพระอยู่ที่วัดก็ ต้องปฏิบัติธรรมรักษาศีลอยู่แล้วนะ อ่าบางก็ต้องปฏิบัติแต่ว่าที่ว่าจะไปเข้าค่ายเนี่ยถือว่าพิเศษนะ เหมือนกับพระที่ไปธุดงค์ไปถือข้อธุดงค์ปฏิบัติพิเศษเช่นอยู่โคนไม้เป็นวัด ถือการนั่งเป็นวัดไม่นอนเนี่ยเป็นต้น ในปฏิบัติธรรมก็พิเศษ ในอยู่บ้านอยู่พระอยู่ที่วัด ท่านก็ มีหน้าที่ของท่านอยู่แล้วก็รักษาศีลอยู่แล้วนะ ทีนี้ ญาติโยมก็มีหน้าที่ของญาติโยมนะ เพราะฉะนั้น พระ ก็ ถือว่าพิเศษออกข้างนอกนะที่อาตมามีรูปอยู่รูปเดียวณที่นี้นะ ในญาติโยมก็มาพิเศษที่วัดเพราะปกติญาติโยมก็อยู่บ้าน กันนั้นวันนี้ก็เป็นวันพิเศษ เรียกว่าเป็นวันโกน นะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันพระ ญาติโยมก็มา กันนะในช่วงนอกเทศกาลเข้าพรรษานี่มากัน แม้จะเว้นวรรคไปบ้างในช่วงน้ำท่วม นะก็เกือบเดือนแล้วดูแล้วนะ นั่นก็ถือว่า ใจก็ยังคำนึงถึงอยู่กับสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นปรากฏชัดว่าน้ำลดเป็นปกติแล้วญาติโยม ก็มากัน บางท่านก็ ถามว่าจะสวดวันไหนอะไรทำนองนั้น นะ ก็ใจ คำนึงอยู่ตลอดเวลาว่าเราจะทำความดีอย่างไร นะในวันโกนวันพระเหมือนกับว่าปีใหม่เนี่ย เราจะทำความดีอย่างไร ถึงจะเป็น เรียกว่ามีราตรีเดียวเจริญนะ เพราะว่ามีราตรีเดียวเจริญนั้นก็ ราตรีเนี่ย เราทำให้เจริญก็ได้ทำให้เสื่อมก็ได้นะอย่างปีใหม่เนี่ย ถ้าเราเอา คืนนั้นเนี่ย ทำให้ เจริญทำให้เจริญก็ได้นะทำให้เสื่อมก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะ เนี่ยเพราะฉะนั้น เวลาผ่านไป วันเป็นเดือน เป็นปีเนี่ยปีสองปีสามปีไปเรื่อยๆเนี่ย วันก็หมุนเวียนไปตามปกตินะแล้วก็มาวันโกนวันพระจันทร์อังคารพุธศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยหมุนเวียนไปอย่างนี้ แต่ ที่ ท่านบรรพบุรุษของเราได้ถือมาว่า วันพระนี่เป็นวันฟังธรรมนะนั่นคือดูจากดวงอาดาดวงจันทร์นี่ พอถ้าถืออย่างนั้นศาสนาพราหมณ์ก็ถือกันในอย่างนี้นะ ว่า วันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ เนี่ย โอ้ต้องมีอะไรพิเศษนะศาสนาพราหมณ์เขาก็มีพิเศษของเขาก็มีสวดมนต์ของเขา ในศาสนาพุทธ อาก็ต้องมีพิเศษ อยู่บ้านเป็นฆราวาสญาติโยมเรียกว่าครองเรือน เมื่อถึงเวลาอย่างนี้ ก็มาวัด ทำไมต้องมาที่วัดก็เพราะว่าสถานที่เนี่ยเป็น ที่สปายะแก่การปฏิบัติธรรมนะเพราะว่าถ้าอยู่ที่บ้านนั่นก็ เรียกว่า มีพระหุกิจจามีกิจมาก พหุกรณียามีกิจที่จะต้องทำมากมาย กิจนี่เป็นกิจของร่างกายที่เราต้องต้องทำนะ มากแต่ว่ามาวัดเนี่ยเรียกว่ามาให้เวลาแก่ดวงจิตดวงใจนะให้ความสงบนี่ญาติโยมก็ต้องคิดดูว่าจริงหรือเปล่าเรามาวัดเนี่ย เอาเริ่มตั้งแต่เข้าประตูวัดมาเลยทำไมต้องทำวัดให้สวยเช่นนะ เนี่ยนี่ก็ทำอยู่เนี่ยค่ำๆกลางคืนก็ทำก็ทำให้วัดให้สวยเช่นว่าช่อฟ้าใบละกาหางหงส์เนี่ยมองแล้วแหมโสภาสถาพรสง่างอนงามพิงทุกสิ่งอัน เรียกว่า ก็เพื่อที่ว่าจะให้ใจเราประณีตเรามานั่งนั่งขณะนี้นี่ เรามองจุดธูปเทียนบูชาพระเนี่ย ก็เป็นการแสดงความเคารพแต่โดย ที่ผลปรากฏแล้ว ก็ได้แก่ผู้ที่เคารพบูชาเราบูชาเนี่ย ธูปเทียนต้องหอมนะธูปนี่ต้องหอม เพื่อให้ใจเราประณีต ดวงไฟนี่สว่างนะเพื่อจะกำจัดเป็นอุบายนะกำจัดสิ่งมืดสิ่งมืดมิดเนี่ยกลัวหมดอาตมาค่ำคืนเนี่ยเดินไปเนี่ยกลัวเลยนะ กลัวมากบางทีเรากลัวไงแต่ถ้าสว่างกลางวันไม่กลัวเลยแต่บางคนบอกกลัวกลัวผีกลัวอะไรมองไม่เห็นนะ อันนั้นก็ แต่นั้นเราบูชามันยกตัวอย่างบูชาพุทธรูปเนี่ยดอกไม้ต้องสวย เนี่ยพวงมาลัยเนี่ย สวยเพื่อใจให้เราประณีตธูปเทียนโต๊ะหมู่ต่างๆเนี่ย ก็นี่แหละวัดต้องเป็นอารามเป็นที่มายินดีเป็นเป็นที่มายินดีเป็นอมณียสถานเป็นที่รื่นรมเพื่อที่จะให้ท่านสาธุชนเนี่ยได้ มา หาประโยชน์หรือว่า หาความสบายใจ ถามว่าญาติโยมมาทุกเนี่ยทุกคนเอาไม่ต้องญาติโยมที่นี่แล้วนะ ที่ไปกันมาเนี่ย เราหาอะไรกัน เราหาอะไรกันแล้วก็หาความสุขกันนะญาติโยมนี่มาหาความสุข ไปที่ไหนเราก็หาความสุข เนี่ยเราทั้งนั้นแหละ เหมือนกับ ความสุขเนี่ยมันก็ เหมือนกับคนคนหนึ่งก็เห็นสุนัขอ่ะ มันวิ่งกวดรถนะรถยนต์วิ่งผ่านก็วิ่ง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 พอวิ่งไปทันทีกันนะ ถามว่ามันวิ่งมันเป็นอะไรมันถึงวิ่งตามรถนะวิ่งวิ่งจะไม่ทันถ้าทันแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็เป็นความสุขของสุนัขนะ ที่ได้วิ่งวิ่งวิ่งหาไงแต่นอกนั้นนะเอามอง อ่ามองมองถึงแมวบ้าง แมวบางตัวมันเนี่ยมันไล่ตะปบหางมันนะตะปบไม่ได้มันก็หมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมา มันก็เป็นความสุขของมัน ทีนี้ เอ่อความสุขเนี่ยมันก็ มันอยู่ที่ไหนเนี่ยความสุข ถ้าเราจะบอกกันตรงๆไปตรงมาแล้วนี่ก็ความสุขของเราก็อยู่ที่ใจของเรานี่ ใจนี่แหละ เป็นที่รับความสุขนะหรือว่า จะรับความทุกข์ก็อยู่ที่ใจเรานี่แหละ นะเรียกว่าสุขหรือทุกข์ อยู่ที่ใจไม่ใช่หรือท่านบอก ถ้าใจถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใส ถ้าไม่ถือก็เป็นสุขไม่ทุกข์ใจ เราอยากได้ความทุกข์หรือสุขนะอันนี้ท่านพูดถึงว่าสุขทุกข์อยู่ที่ใจเรา นะนี่เราจะทำยังไงให้มีความสุขได้เราก็ต้องอาศัยสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นต้นนะฮะสิ่งแวดล้อมจะมาวัด ให้เรียกว่าจิตสงบก่อน การที่มาวัดเนี่ยถ้าเราเข้าถึงวัดจริงๆนะ จะได้สุขอย่างยิ่งนะ เพราะสุขอาจจะแบ่งเป็นสามระดับ เรียกว่า กายิกาสุขสุข ทางกายหรือว่ากามสุขเนี่ยสุขอันเกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันเป็นต้นนะ ในสุขขั้นต่ำแล้วก็สุขจากการสงบอย่างเช่นเจริญจิตภาวนานี่ก็เป็นสุขสูงมาหน่อยไม่ต้องอาศัยอะไรแล้วก็อิสระสุขจิตเป็นอิสระไม่ตกเป็นทาส ของโลกธรรมลาภเสื่อมลาภยศเสื่อมยศสรรเสริญลาภสุขทุกข์เนี่ยมันก็เป็นสุขเนี่ย อันนี้ญาติโยมมา